จัดหนักจัดเต็มสำหรับผู้ที่โดนของมาชนิดรุนแรง ให้สวดคาถาฤาษีตาไฟนะคะ โดยการทำน้ำมนต์สวดถอดสวดถอนออก หากใครที่มีปัญหาเรื่องไม่มีความรู้เรื่องทำน้ำมนต์ทำแบบไหนทำยังไงในหนังสือมีบอกทุกอย่างเลยนะคะ หนังสือจะบอกวิธีการทำน้ำมนต์ล้างสิ่งไม่ดี ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดค่ะ นินได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำน้ำมนต์ว่าจะต้องทำแบบไหน คนที่โดนของหนักจะต้องทำยังไง ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำต้องเตรียมจิตยังไง นินได้เขียนและใส่รายละเอียดในหนังสือเล่มนี้ไว้หมดแล้วค่ะ เมื่อเราเคลียร์ดวงเสร็จแล้วนะคะ ของก็จะออกจากเราและสะท้อนกลับไปหาผู้ที่กระทำใส่เราโดยอัตโนมัติทำน้ำมนต์เสร็จให้เราเอาน้ำมนต์มาอาบและมาดื่ม หลังจากนั้นนะคะ ภายในไม่เกินอย่างช้าเลย1 เดือน เราจะเห็นอาการของคนคนนั้นนะแสดงออกให้เราเห็นอย่างชัดเจน สิ่งที่เขาทำเรามายังไง เขาจะเป็นเหมือนที่เราโดน2 เท่า เวรกรรมเขาทำงานอย่างยุติธรรมเสมอค่ะ